สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและในบ้านเรานะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งข่าวการประชุมเชิงสารออนไลน์นะครับในเดือนสิงหาคม หกสิบสี่ นะครับมาว่าได้ผ่านตอนแรกตอนที่หนึ่งแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบสี่นะพูดถึงโอกาสศักยภาพของ The Crash นะครับแล้วก็สภาวะเงินฝืดเงินเฟ้ออะไรจะเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังนะครับได้ผ่านไปแล้วนะใครที่พลาดตอนนี้ก็ไปรอในเดือนตุลาคมนะครับส่วนตอนที่สองเนี่ยนะยังสมัครทันนะในเสาร์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกสิบสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับพูดถึงการประยุกต์ของสามเหลี่ยมสามมุมของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical ข้อมูลทางสถิติและข้อมูลทางไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะครับและก็มุมมองจาก Sentimental นะครับการวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมนะครับของนักลงทุนผู้บริโภคนะแล้วก็ผู้จัดการระบบกระแสนะความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับโอกาสที่จะเกิด The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะจะเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็เกิด Debt Delivery นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่จะเกิดหรือไม่จะเกิดได้อย่างไรนะครับท่านใดสนใจนะครับยังสมัครทันนะก็สมัครเข้ามานะสอบถามผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เซเก้าห้าเก้าเก้า ในช่วงนี้ผมก็ต้องขอทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากเจ้าโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในบ้านเราขณะนี้และผมก็เชื่อว่าจะหนักขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับถึงต้นปีหน้านะครับนะก็ขอทุกท่านนะแคล้วคลาดปลอดภัยส่วนตอนที่สามของการประชุมเชิงสัมมนาจะพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับหลัง Big Crash The Bust นะครับซึ่งนับจากเดือนนี้ไปอะไรก็เกิดขึ้นได้นะซึ่งผมคาดการณ์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเกิดขึ้นตอนที่สามนี้จะเป็นการพูดถึงอนาคตต่อไปนะซึ่งผมคิดว่าจะจัดทำนะครับรายละเอียดเสร็จเนี่ยในช่วงปลายปีหกสี่หรือต้นปีหกห้านะครับนะท่านใดสนใจก็รอสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพูดว่านะอย่าหลงทางตามกระแสโลกนะครับทางออกวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกนะที่ยั่งยืนนะอยู่ที่ความพอเพียงนะครับไม่เข็ดนะฮะสิ่งที่ผมกำลังมองเห็นในขณะนี้นะเวลาผมดูในช่องสื่อ Mainstream Media ต่างๆนะรวมถึงกูรูนักวิเคราะห์นะครับในบ้านเรานะหลายท่านเนี่ยกำลังจะบอกว่านะเรากำลังไปเปรียบเทียบนะกับต่างประเทศนะว่าหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวนะประเทศเราเนี่ยแย่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงเราถึงจะวิ่งตามเขาทันนะเราทำยังไงจะไม่ลังท้ายในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจการเงินโลกในครั้งนี้นะสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะแล้วก็บอกเล่านะให้ผู้ติดตามในช่องผมฟังก็คือว่าอย่าหลงทางตามกระแสโลกนะอย่าหลงทางตามกระแสโลกคืออะไรนะก็คือขณะนี้ทั่วโลกนะใช้วิธีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโดยวิธีการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมา หลายประเทศนะครับ ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่เนี่ยใช้วิธีการขยาย balance sheet นะครับ บัญชีงบดุลของตัวเองนะ ก็คือออกพันธบัตรรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เงิน พิมพ์เงิน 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 พิมพ์เงินนะ ที่เราเรียกว่า คิว อี นะ นโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะ quantitative easing แบบ unlimited นะ คือพูดง่ายพร้อมทุกครั้งนะ ก็เปิดแป้นพิมพ์แล้วก็พิมพ์เงิน พิมพ์เงินออกมา ไม่ใช่เฉพาะนะเงินดอลลาร์นะฮะ หลายท่านจะเข้าใจผิด มันมีหลายประเทศนะที่มีศักยภาพที่จะพิมพ์เงิน โดยเฉพาะบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันนะ เขาก็พิมพ์เงินไปพร้อมๆกัน เพื่อพยุงเศรษฐกิจนะของประเทศตัวเองหรือกลุ่มประเทศตัวเองนะ เช่น Federal Reserve นะครับนะ เช่น อี ซี บี นะ หรือว่าอย่างธนาคารกลางอังกฤษนะ บี โอ อี นะ หรือว่า บี โอ เจ นะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะ หรือเอ่อธนาคารกลางอื่นน่ะนะ ที่เป็นธนาคารกลางยักษ์ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรอบนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการฟื้นโดยวิธีการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมา สร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมา เพื่อเข้าไปอุ้มนะในบรรดาตลาดทุนตลาดหุ้นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งใส่เข้ามาเป็น stimulus package ผ่านนโยบายทางการคลังนะเข้ามาแจกเงินประชาชน เข้ามาอุดหนุนอุ้มนะบรรดาธุรกิจขนาดใหญ่ก็ดีนะขนาดกลางและย่อมก็ดีนะมันมันมาจากวิธีนี้นะแต่ว่าถ้าถามผมถามว่ามันฟื้นตัวแล้วหรือยังยังนะมันเป็นลักษณะดูเหมือนฟื้นตัวนะซึ่งภาคเอ่อพวกการเงินน่ะนะตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรเนี่ยมันฟื้นรูปตัว V แต่ภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยยังถูกอุ้มอยู่ยังถูกพยุงอยู่ เหมือนกับว่าพยายามจะเปิดตัวนะเหมือนเครื่องบินเนี่ยพยายามจะ take off เร่งเครื่องนะเครื่องยนต์สี่ตัวห้าตัวเร่งกันเต็ม speed อ่ะนะก็พยายามจะเร่งให้มันฟื้นนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าวิธีนี้มันจะฟื้นได้จริงหรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่ผมตั้งไว้ให้คิดนะเพราะฉะนั้นในขณะนี้รูปแบบนะที่เขาใช้กันในประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนะที่มีศักยภาพนะที่จะสร้างหนี้สินออกพันธบัตรรัฐบาลพิมพ์เงินพิมพ์เงินออกมาอุ้มเศรษฐกิจเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ ส่วนประเทศที่ทำแบบนี้ไม่ได้ก็จะใช้วิธีการกู้เงินนะจากกู้ภายในประเทศก็พันธบัตรรัฐบาลแล้วกู้เงินภายในประเทศอย่างเงี้ยอย่างที่บ้านเราทำเนี่ยก็คือออกพันธบัตรรัฐบาลเราก็ทำการกู้เงินในภายในประเทศเป็นเงินสกุลของตัวเองนะแต่ก็เป็นหนี้สาธารณะนั่นแหละนะถ้ามันไม่พออีกหน่อยก็ต้องกู้ต่างประเทศนะครับเพราะวิธีการแบบนี้คำถามก็คือว่ามันเกิดจากมุมมองนะที่มองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวละนะใช้โมเดลเนี้ยรูปแบบเนี้ยที่ธนาคารกลางสร้างกันมานะตั้งแต่ Great Recession สองพันแปดเนี่ยใช้วิธีนี้นะจะฟื้นแต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือหนี้สินเพิ่มหนี้สินเพิ่มหนี้สินเพิ่มนะ ก็เหมือนกับผลักภาระนะพูดง่ายๆคือระยะสั้นเอาให้รอดก่อนนะด้วยความเชื่อมั่นว่ามันจะฟื้นคืนนะด้วยโมเดลนี้เพราะฉะนั้นฉันก็สร้างหนี้สินสร้างหนี้สินมันหนี้สินก็จะเพิ่มหนี้สินสาธารณะของรัฐบาลอย่างของสหรัฐเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะของบ้านเราก็เพิ่มสูงขึ้นนะของหลายประเทศก็เพิ่มสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้แปลว่าหนี้สินโลกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองหนี้สินโลกนะที่ในรูปนี้มันคือตอน สองพันสิบแปด อย่างเงี้ยนะ นะเราจะมองเห็นว่า หนี้สินโลกเนี่ยคือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็สูงขึ้นกว่านี้แน่นอนนะไปเยอะทีเดียวในขณะที่ จี ดี พี เนี่ยคือเส้นสีม่วงที่เป็นปะไข่ปลาเนี่ยนะมันก็ตกลงนะเพราะว่านั่นคือ จี ดี พี โลกมันก็จะต่ำลงเพราะฉะนั้นก็เกิด decoupling หรือว่าง่ายว่าภาวะของหนี้สินเทียบกับ จี ดี พี เนี่ยยิ่ง decoupling ออกห่างกันมากขึ้นก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองคำถามคือมีเสถียรภาพหรือเปล่านะถ้าแน่นอนถ้าเราฟังจากข่าวทั่วๆไปก็บอกว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้วฟื้นแล้วนะมันประเทศเรายังไม่ฟื้นเลยมาประเทศเรากำลังเจอโควิด สิบเก้า นะเราจะต้องนะเร่งแข่งกับเขานะเราต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะต้องเร่งฉีดวัคซีนนะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะเพื่อจะวิ่งแข่งกับเขาเราไม่อยากรั้งท้ายอันดับบ๊วยของโลกอะไรประมาณนี้ถูกไหม แต่สิ่งหนึ่ง นะที่ผมจะบอกให้ฟังนะเพื่อให้ข้อคิดแล้วกันนะครับเพราะว่า พอเกิดวิกฤตรอบนี้ผมไม่เห็นคนไทยนะผมไม่เห็นรัฐบาลนะผมไม่เห็นนักวิชาการพูดถึงกันเลย นะเพียงแต่พูดถึงการแก้ปัญหาระยะสั้นนั่นคือก็คือการวิ่งตามกระแสโลกนะคือการสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นกู้เพิ่มขึ้นนะเพื่อมาเยียวยาเพื่อมากระตุ้นเพื่อมาช่วยให้ธุรกิจต่างๆไปต่อนะ แต่ไม่มีใครพูดถึงนะแผนในระยะกลางและระยะยาวเลยว่าแผนที่มันยั่งยืนจริงๆการฟื้นตัวที่ยั่งยืนจริงๆนี่คืออะไร นะตอนนี้ผมกำลังมองว่า เราเนี่ยกำลังวิ่งตามกระแสโลกนะผมเห็น นะ คนในประเทศไทยอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักวิชาการนะครับนะ รัฐบาล นะครับนะหรือใครต่อใครเนี่ยนะพูดกันถึงแต่ว่า เราต้องกลับไปสู่กระแสโลกนะทั่วโลกเขาเริ่มฟื้นแล้วนะเขาฟื้นแล้ว นะแต่ไม่มีใครพูดถึงการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน ซึ่งผมมองแล้วว่าทางออกวิกฤตเนี่ยของเศรษฐกิจการเงินโลกที่ยั่งยืนเนี่ยมันอยู่ที่ความพอเพียง นะครับผมไม่เห็นมีคนไทยพูดถึงเลยนะผมเห็นนักวิชาการนะไม่เห็นใครพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเลย ไม่มีใครพูดถึงเลยว่าทางออกเนี่ยมันคือเศรษฐกิจพอเพียง คือการที่ต้องปฏิรูปอะนะเรื่องของระบบต่างๆอะเศรษฐกิจการเงิน บ้านเราเนี่ยสังคมต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ที่ความพอเพียงคือความพอประมาณ มีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอะนะเพื่อให้มันเกิดสมดุลและเกิดการฟื้นตัวที่ยั่งยืน ตอนนี้ทุกคนพูดกันถึงแต่ระยะสั้นเอาตัวรอดโดยการพอกหนี้พอกหนี้กู้หนี้เข้าไป นะไม่ได้บอกว่าผิด แต่การกู้แต่ละครั้งเนี่ยนะเรากู้มาทำไม นะถ้าเราจะกู้เงินมาเนี่ยเราจะกู้มาทำไม เราจะกู้มาเพื่อจะฟื้นให้มันยั่งยืนเนี่ยมันต้องใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มันต้องพูดถึงว่าเงินที่ได้มาเนี่ยนะถ้ามีความจำเป็นเพื่อจะใช้ในระยะสั้นนะเพื่อช่วยเหลือคนแต่ในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยนะธุรกิจลักษณะประเภทไหนที่ต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง นั่นหลักการก็คือว่าต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้ก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึงวิ่งแข่งกับเขาทั่วโลกจะวิ่งตามกันไปเนี่ย นะเราต้องมองถึงว่าเราพึ่งพาตัวเราเองได้ก่อนเนี่ยหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแบบนี้ นะแต่ดูเหมือนตอนนี้คนไทยเนี่ยนะกำลังจะตามกระแสโลก ตอนนี้ดูเหมือนว่าส่งออกจะดีนะทุกคนก็มุ่งว่าจะไปส่งออกจะส่งออกเราจะต้องฉีดวัคซีนเราจะต้องเคลียร์ไม่ให้เกิดคลัสเตอร์เราจะเร่งส่งออกเพราะมันคือเครื่องยนต์ตัวสุดท้าย แต่คำถามผมก็คือว่าถ้ามันเกิด นะสิ่งที่เรียกว่า global deflationary bust หรือ stagflationary debt crisis ซึ่งเป็นวิกฤตระดับโลกเนี่ย แล้วทั่วโลกที่เราคิดว่ามันฟื้นตัวแล้วมันเกิดเป็น double dip คือมันร่วงมาอีกทีหนึ่งล่ะ เศรษฐกิจที่เราจะไปกู้เงินมาเพื่อเร่งการผลิตส่งออกเพราะเรามองว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวเนี่ยนะที่จะเร่งให้เศรษฐกิจเราโตได้มันผิดคาดล่ะ เพราะอะไรฮะเพราะเราไม่ได้ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเลย หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักที่เราต้องยืนเองให้ได้ก่อน ยืนเองภายในประเทศให้ได้ก่อนพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่เราจะวิ่งเครื่องเนี่ยเพราะว่าเรา อาศัยภายนอกหมดเลย นะเราไม่เข็ดนะสังเกตไหมคนไทยไม่เข็ด นะจากที่เราพึ่งพาการท่องเที่ยวภายนอกเราพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งพาภายใน สามสิบ นะตอนนี้เราก็เลยหวังพึ่งการส่งออกเป็นการฟื้นตัว นะทุกคนก็จะกู้มาลงทุนส่งออกอะไรก็แล้วแต่ ไม่เข็ด เพราะฉะนั้นการสร้างหนี้สินนะครับก่อนหน้านี้ นะซึ่งเราเกิดวิกฤตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะเรามีเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง นับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ได้สอนพวกเราไว้นะเป็นสมบัติอันมีค่ากับคนไทยเนี่ย แต่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยทำไมคนไทยสร้างหนี้สิน ไม่ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง ถ้าคนไทยใช้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเมื่อเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยกระแทกเข้ามานะแล้วเราจะจัดการได้ดีกว่านี้ ถ้าเรามีเศรษฐกิจพอเพียงแต่นี่แสดงว่าเราไม่มีเลยเราไม่มีภูมิคุ้มกันเลยเราไม่มีเรซิเลียนไม่มีความยืดหยุ่นเลย นะครับหนี้ครัวเรือนเราถึงพุ่งสูงขึ้น เยอะ นะเมื่อเกิดวิกฤตและทั่วโลกก็เป็นเช่นเดียวกันเพราะทั่วโลกก็ไม่ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง แต่ขณะนี้นะทุกคนกำลังพูดถึงว่าเราจะต้องวิ่งตามกระแสโลกอีกรอบหนึ่ง เราไม่เข็ดหลาบ นะเราเห็นแล้วว่าเจ้าโควิด สิบเก้า กระแทกเข้ามาทรุดอย่างนี้นะแล้วเกิดปัญหาแบบนี้หนี้สินของคนพอกพูนนะเท่าเดิมหรือมากขึ้นนะกู้มาเพื่ออยู่รอด แต่ไม่เราไม่เห็นเลยนะครับว่าคนในประเทศจะพูดกันถึงเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้พูดถึงเลยว่าตรงไหนคือความพอดีนะตรงไหนคือเอ่อทางสายกลางนะตรงไหนคือพอประมาณนะตรงไหนคือมีภูมิคุ้มกัน นึกภาพไหมฮะ เราไม่ได้พูดถึงตรงไหนคือความเป็นเหตุเป็นผล ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงการกู้เงินการกู้เงินกู้เงินมาเพื่ออะไรนะเพื่อจะพัฒนานะส่งออกเพื่อเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเดิม นะแบบเดิม คือหนี้สินที่เข้ามาเนี่ยนะคำถามคือ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้กู้นะฮะเพราะไม่กู้เนี่ยนะรัฐบาลแล้วคงทำอะไร ไม่ได้ที่จะช่วยเหลือนะเพราะว่ามันมีแกลบมันมีปัญหาอยู่เก่าก่อนที่มันค้างค้างมาในยี่สิบกว่าปีที่เราไม่ได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง แต่การกู้เนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามกระแสโลกนะที่ที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันสามารถจะประยุกต์ใช้ได้ไม่ว่าโลกเนี่ยใบเนี้ยนะครับมันจะเกิดเงินฝืดเงินเฟ้อ นะไม่ว่ามันจะเกิด global deflationary bust หรือว่าเกิด stagflationary debt crisis เราก็อยู่ได้เพราะว่าเราต้องยืนบนขาตัวเองก่อนก่อนที่ไปพึ่งโลก เห็นว่าไหมแต่ตอนนี้ทุกทุกคนในโลกอะมองแบบทิศทางเดียวกันอีกแล้ว ก็คือไปตามกระแสโลกอีกแล้ว นะไม่เข็ด นะซึ่งผมบอกนะครับถ้าเกิด สิ่งที่บอกว่า global deflationary bust เกิดขึ้นหรือ stagflationary debt crisis เกิดขึ้น นะมันเป็นการล่วงลงอีกรอบหนึ่ง คราวนี้แหละครับของจริงครับอ่วม นะผมจะบอกนะครับว่าอย่าหลงทางตามกระแสโลกนะทางออกวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกที่ยั่งยืนเนี่ยอยู่ที่ความพอเพียงนั่นเอง ก็ขอให้ฟังพิจารณานะครับให้ได้สติปัญญาไปนะครับนะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ละท่านเองแล้วกันนะเพราะผมใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะผมก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับนะ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ